ปิ้งตับเด้อพี่น้อง ตับไก่บ้านๆเฮา มาเด้อมากินข้าวพี่น้องข้าวเช้าเด้เนี่ย ปิ้งตับ
เจียวกับเจียว
มาเด้อปิ้งตับไก่ตำแจ่วพี่น้อง ขั่วพริกตำแจ่วปิ้งตับนึ่งปลาพี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน
แต่วิ่งมาวิ่งเนาะโอ้ยตั้งหนวด
ตำแจ่วปลาร้าปลากระดีพี่น้อง ปิดไว้ก่อน
ได้ผมไม่
กินแบบบ้านๆเฮานี่แหละเนาะพี่น้องมื้อนี้กับข้าวหลายหลายต้มไข่พร้อมไข่ขาดบ่ได้ กินตลอด ปิ้งตับปิ้งกึ๋นพี่น้องไข่สุกแล
ชีวิตใหม่แล้วไม่มีใครแล้วเราจะกินแบบง่ายๆไม่ไปตลาดแล้ว
้ ว โอ้ยตับ
อาทิตย์จะสามอาทิตย์จะไปตลาดเท่านึง
สุกแล้วเนี่ย เด้อกินข้าวพี่น้องตำแจ่วแซ่บๆแจ่วปลากระดีตำเลยเด้อบัด
อืม เราเอ๊ะทำงาน
โทรศัพท์ได้
ตัดจำให้ไหม
โอ้มันดีเลย ตับไก่ก็ใกล้สุกแล้วเด้อปิ้งตับไก่บ้านเฮาสุกแล้วพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย โคเลโคเลกินกับนึ่งปลา ใส่ผงนัวลงไปน้ำปลาร้าต้มพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันมื้อนี้ต้มไข่ก็สุกแล้ว มามาพี่น้อง